ประเทศไทยของเรานะคะจะเจริญก้าวหน้าไปได้เราต้องมีความรักกันค่ะ แล้วก็ต้องรู้สิทธิของตัวเอง และไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่นค่ะ
บางคนเกิดมาอาจจะสวย บางคนอาจจะไม่สวย บางคนอาจจะรวย บางคนอาจจะจน แต่ทุกคนย่อมมีคุณค่าของความเป็นคนเท่าเทียมกันครับ
สิ่งหนึ่งคือเราต้องรู้จักยอมรับผู้อื่น ผู้ใดที่เขาเฮ็ดดีเราก็ต้องรู้จักยอมรับผู้อื่น คันเขาเฮ็ดดีหลายๆ เป็นตัวอย่างให้เราได้เราเอามาปรับพัฒนาเจ้าของ สิ่งสิ่งนี้มันสิช่วยลดความขัดแย้งลงได้ครับ
คนเหนือ คนใต้ คนอีสาน คนกลาง อาจจะมีความกึ๊ด ความต้องการตี้บ่เหมือนกัน แต่ประเด็นสำคัญก็คือ เราจะต้องยอมรับในความแตกต่าง และเราจะต้องบ่แตกแยกเจ้า
หลากหลายสำเนียงที่บ่งบอกความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่ล้วนออกมาจากจิตใจที่รัก ห่วงใย และปรารถนาที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับสังคมไทย ที่สำคัญมากไปกว่านั้น คือ นี่คือเสียงที่จะบ่งชี้ถึงอนาคตของประเทศไทย เสียงของเยาวชนไทย หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เด็กนักเรียนและครูจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ได้เดินทางมายัง เดอะพายรีสอร์ท จังหวัดปทุมธานี เพื่อจะได้พบกับประสบการณ์ครั้งสำคัญของชีวิต การอบรมสัมมนาสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดให้ตัวแทนสภานักเรียน จากโรงเรียนระดับประถมศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และโรงเรียนที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนากิจกรรมสภานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งสิ้น สี่สิบสาม โรงเรียน เข้าร่วมอบรมสัมมนาในครั้งนี้
เยาวชนอย่างเรานะคะ แม้จะยังมีวุฒิภาวะไม่เท่ากับผู้ใหญ่ แต่เราก็สามารถทำให้เต็มที่เต็มศักยภาพของเรา แล้วหนูเชื่อค่ะว่าสักวันหนึ่งเราก็จะพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆ แล้วก็สามารถทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้มันดียิ่งๆไปเรื่อยๆค่ะ
การช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องรอ ไม่จำเป็นว่าต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นว่าต้องร่ำรวยมาจากไหน อย่างหนูหนูเป็นนักเรียน หนูสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ตามบทบาทหน้าที่ด้วยความเต็มใจ และถ้าทุกคนคิดเหมือนหนู หนูคิดว่าประเทศไทยของเราก็จะมีแต่คนช่วยเหลือกัน มันน่าอยู่ใช่ไหมคะ
กระบวนการในการสัมมนาครั้งนี้ มุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้ผ่านกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์และมีความรู้ในด้านต่างๆ โดยวิทยากรได้ให้แนวคิด ถ่ายทอดประสบการณ์ แนะแนวทางปฏิบัติ ตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมเสนอมุมมองและความคิดอย่างเต็มที่ ซึ่งเปรียบเสมือนการเติมเต็มให้กับเหล่าตัวแทนสภานักเรียนได้อย่างรอบด้าน รวมถึงทำให้ครูที่ปรึกษาได้เห็นแนวทางในการสนับสนุนการทำงานของนักเรียนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
เด็กเนี่ยเขาจะเป็นตัวกลางในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของช่องว่างระหว่างวัย ซึ่งครูกับนักเรียนจะมีความต่างกัน บางครั้งปัญหาในโรงเรียนเราไม่ได้เข้าถึงตัวเด็ก แต่สภานักเรียนเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมเอาปัญหานั้น มานำเสนอฝ่ายบริหาร แล้วเราก็สามารถได้รู้ปัญหาลึกๆ ที่เกิดจากตัวเด็ก ซึ่งบางทีผู้ใหญ่หรือผู้บริหารไม่มีโอกาสรู้
นักเรียนส่วนใหญ่จะต้องทำด้วยด้วยตนเองนะครับ แล้วก็นะครับมีปัญหาอะไรนะครับ นักเรียนก็จะมาปรึกษาคุณครูนะครับ ซึ่งคุณครูก็จะคอยแนะนำแต่ที่สำคัญคือเราจะให้นักเรียนทำอย่างเต็มที่และทำด้วยตนเองครับ
ผมว่าการที่เราจะตัดสินปัญหาใดปัญหาหนึ่งได้นั้น เราต้องไม่ใช้ความคิดเห็นส่วนตัว หรือแม้กระทั่งความคิดเห็นโดยส่วนรวม มาใช้ในการตัดสินปัญหา หากแต่เราต้องใช้กฎหมายหรือกฎกติกามาใช้ในการตัดสินปัญหาครับ เพื่อให้ได้ผลสรุปของปัญหานั้นมีความยุติธรรมและเที่ยงตรงที่สุดครับ
ถึงแม้ผมจะอยู่แค่ชั้นป สี่ นะครับ แต่ผมจะนำความรู้ที่ได้จากการอบรมสัมมนาสภานักเรียนในครั้งนี้ กลับไปเติมเต็มจุดที่บกพร่องของโรงเรียน และต่อยอดยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
กิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างในการสัมมนาครั้งนี้ คือการที่ตัวแทนสภานักเรียนรุ่นพี่ ได้มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในทุกเวลาของการสัมมนา ซึ่งจะเป็นการต่อยอดการทำงานของสภานักเรียนให้พัฒนาและมีประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หนูจะกลับไปถ่ายทอดความรู้ให้กับ เพื่อนๆ พี่ๆ ชาวสภาฟัง ให้สภานักเรียน มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และเข้มแข็งกว่าเดิมค่ะ
ครับสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยนะครับ ผมรู้เลยว่าการทำงานคนเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่สำเร็จครับ เราต้องดึงทุกคนมาเป็นส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็แก้ไขปัญหานะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันครับผม
จะนำความรู้ที่ได้จากการอบรมนะครับไปพูดคุยนะครับในเรื่องของประชาธิปไตยอย่างถูกต้องกับเพื่อนสภานักเรียนของผมเองนะครับและเพื่อเป็นการที่จะต่อยอดสืบสานงานสภานักเรียนนะครับให้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ
พวกเราเนี่ยมีความคิดความต้องการเป็นของตัวเองค่ะ และถ้าความต้องการของพวกเราไม่ตรงกัน ก็จะทำให้เกิดความขัดแย้ง โดยเราจึงต้องมีระบอบประชาธิปไตยเข้ามาเป็นตัวช่วย โดยประชาธิปไตยของเรานี้จะต้องอยู่ภายใต้กฎและกติกา เสรีภาพไม่ใช่ตามอำเภอใจ ประชาธิปไตยต้องอยู่ใต้กติกาค่ะ
การเลือกตั้งประธานและคณะกรรมการสภานักเรียน เป็นการแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตย ที่เหล่าตัวแทนสภานักเรียนได้ร่วมกันนำเสนอ อภิปราย แสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่ เพื่อหาแนวทาง ทิศทาง วิธีการ และเป้าหมายในการทำงานของสภานักเรียนในปีนี้ และจากนี้ไป คณะกรรมการสภานักเรียน รวมถึงตัวแทนสภานักเรียนที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ทุกคน พร้อมแล้วที่จะก้าวไปเป็นกำลังหลักของเยาวชน ในการสร้างสรรค์สังคมไทยให้พัฒนา ก้าวไกลในทิศทางที่ถูกต้องดีงาม และในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวแทนสภานักเรียนได้เดินทางไปยังกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเข้าคารวะ รับฟังโอวาท และรายงานผลการประชุมสภานักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ
พวกหนูทั้ง แปดสิบหก คนเนี่ย เป็นผู้แทน เป็นตัวแทนที่มาจาก โรงเรียนต่างๆ สี่สิบสาม โรงเรียนทั่วประเทศ ซึ่งถือว่าได้คัดมาแล้ว เพราะโรงเรียนของหนูเนี่ยจะต้องมีกิจกรรมเรื่องของสภานักเรียนที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานถึงจะได้มา ลุงก็ บอกกับทางผอ.สำนักไปว่ากิจกรรมของหนูไม่ได้จบพรุ่งนี้นะ หนูจะมีทั้งปี แต่คงไม่ได้หมายถึงว่าต้องรบกวนเวลาของหนูมาเข้าค่ายอะไรแบบนี้ทั้งปีคงไม่ใช่ ให้ไปสร้างเครือข่ายแล้วไป แต่ว่าคนที่เป็นกรรมการฝ่ายต่างๆ อาจจะต้องมาเจอลุงอีก ในสามเดือนหกเดือนเก้าเดือน ต้องมาเจอกัน หนูต้องกลับไปสร้างเครือข่ายของหนูเองในฝ่าย จะหนูจะมีฝ่ายมีแผนกอะไรของหนูใช่ไหม ฝ่ายวิชาการฝ่าย หนูก็จะมีเครือข่ายใช้ นี่แหละ โทรศัพท์หรือใช้อะไรหนูเนี่ย ติดต่อประสานงานอะไรกัน สมทเองก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้อง keep contact กับกรรมการนี้ สมทรับนโยบาย รับสิ่งที่เด็กๆเสนอ แล้วกระทรวงทำ ไม่ใช่ว่าต้องรอดาวพงษ์เป็นคนไปบอกเด็ก สมทต้องรับเลยแล้วก็ต้อง keep contact เป็นระยะ ขยับอะไรกันไป เด็กๆต้องรับรู้ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของเด็กกลับมา เด็กจะมีเครือข่าย หนูจะเป็น หนูจะต้องเป็นผู้แทนเครือข่ายใช่ไหมลูก แล้วหนูก็รับเอาความคิดเห็นกลับมาที่ลุงนี่ โดยผ่านสมทอย่างต่อเนื่อง ยอมรับว่าขีดความสามารถของพวกเราเนี่ยเกินความคาดหมายที่ที่ผมคิด ผมชื่นชม และผมเห็นอนาคตของประเทศ มันเป็นคำเตือนผู้ใหญ่ เนี่ยสิ่งที่หนูทำเนี่ยสิ่งที่หนูคิดเนี่ยมันเป็นการเตือนผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ลุงก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยที่นั่งอยู่ผู้ใหญ่นั่นนะผู้ใหญ่อย่าชะล่าใจ อย่าทำอะไรตามที่ตัวเอง คิดตื้นๆอย่าเด็กเขาก้าวไปแล้วผู้ใหญ่อย่าอยู่กับอย่าอยู่กับที่ ไม่ใช่เด็กเขาจะแซงคุณ เนี่ยเสียงของคุณนี่เป็นคำเตือนผู้ใหญ่ ลุงคิดอย่างนั้น ขอบคุณอีกครั้งนะครับยินดีที่ได้เจอกันสวัสดีครับ
บนความหลากหลายของภาษา วัฒนธรรม บนความแตกต่างของพื้นฐานครอบครัว ความคิด หากแต่เชื่อมโยงกันด้วยความรัก สามัคคี และจิตใจที่เปิดกว้าง โดยมีจุดมุ่งหมายร่วมกัน คือการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อจะร่วมกันสร้างสรรค์สังคมต่อไป นักเรียนทุกคนได้มาพบกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขัดแย้ง ยอมรับ สนุกสนานร่วมกัน ทำงานร่วมกัน และย่อมต้องจากลากันในที่สุด แต่ทุกคนรู้ดีว่า พวกเขาจะมีกันและกันอยู่เสมอ ที่ตรงนี้ ที่สภานักเรียน
ที่ตรงนี้มีเราเสมอ มีฉันและเธอ มีแต่คนรู้ใจ
ที่ตรงนี้มีความห่วงใย ปัญหาใดๆเราจะคอยช่วยกัน
รวมพลังจากใจ
รวมเป็นใจเดียวกัน
รวมเป็นหนึ่ง เยาวชนของไทย อยากเห็นโลกนี้ มีแต่ความสุขสันต์ อยากให้ทุกวัน เป็นวันแห่งความเข้าใจ อยากเห็นรอยยิ้ม ความรักความจริงใจ ให้โลกทั้งใบ มีแต่คนรักกัน
กอดคอกันไว้เดินไปด้วยกัน
จะไม่มีวัน ทิ้งให้เธอหลงทาง
รวมพลังจากใจ
รวมเป็นใจเดียวกัน รวมเป็นหนึ่ง เยาวชนของไทย อยากเห็นโลกนี้ มีแต่ความสุขสันต์ อยากให้ทุกวัน เป็นวันแห่งความเข้าใจ อยากเห็นรอยยิ้ม ความรักความจริงใจ ให้โลกทั้งใบ มีแต่คนรักกัน อยากเห็นโลกนี้ มีแต่ความสุขสันต์
อยากให้ทุกวัน เป็นวันแห่งความเข้าใจ
อยากเห็นรอยยิ้ม ความรักความจริงใจ ให้โลกทั้งใบ มีแต่คนรักกัน